ที่ดินวิวเขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรีค่ะ แปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ ลงจากถนนเส้นหลักถนนชนบทนะคะ เพียง 230 เมตรเท่านั้นเองค่ะ ถนนเส้นนี้มาจากถนนพหลโยธินนะคะ และมุ่งหน้าไปเขาลังพัฒนาค่ะ ถนนนะคะ ถนนเป็นถนนหินคุกนะคะ ตอนนี้รอการพัฒนานะคะ เทคอนกรีตนะคะ งบประมาณมาปีหน้านะคะ แปลงนี้เราได้วิวเขาเต็มตาเลยนะคะ ได้วิวเขาแร่กายสิทธิ์ วัดเขาลังพัฒนานะคะ วิวเขาตะเภา วิวเขาวงพระจันทร์นะคะ ระดับสายตานะคะ จากแปลงอ่ะจะมองเห็นวิวเขาชัดมากนะคะ ในภาพอาจจะมองว่าไกลนะคะ ด้านหลังท้ายแปลงของเราติดคลองน้ำด้วยนะคะ คลองนี้นะคะ หน้าแล้งจะไม่มีน้ำนะคะ แปลงนี้สามารถเจาะบาดาลได้ด้วยนะคะ น้ำดีค่ะตรงนี้ ดินดีน้ำดีนะคะ โซนนี้ก็จะปลูกข้าวโพดแล้วก็ทานตะวันนะคะ การเดินทางก็สะดวกค่ะ เราลงจากถนนเส้นหลักนะคะ เส้นพหลโยธินเข้ามาเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ด้านซ้ายมือมุ่งหน้าไปเขาลังพัฒนานะคะ วัดเขาลังพัฒนาค่ะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงอีกวัดหนึ่งนะคะ มาจากเมืองลพบุรี 37 กิโลเมตรนะคะ และจะไปอำเภอโคกสำโรงประมาณ 15 กิโลเมตรค่ะ เดินทางจากกรุงเทพมหานครก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเบอร์โทร 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ นี่เป็นบริเวณที่ดินของเรานะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะ ดินดีมากค่ะ อากาศดีนะคะ แปลงนี้เหมาะทำบ้านสวนนะคะ บ้านพักตากอากาศ ทำโคกหนองนานะคะ ปลูกต้นไม้ก็เหมาะนะคะ บริเวณเพื่อนบ้านของเราก็จะปลูกข้าวโพดกับทานตะวันนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าขอขยายเข้ามาได้เลยนะคะ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะคะ 7 ไร่ 2 งาน 74 ตารางวานะคะ ราคายกแปลงอยู่ที่ 1,750,000 บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายวันโอนให้ทั้งหมดนะคะ เฉลี่ยไร่ละ 230,000 240,000 เท่านั้นเองค่ะ และยังสามารถยื่นกู้ธนาคารได้นะคะสำหรับท่านที่ต้องการยื่นแบงค์นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อด้วยนะคะ จากในภาพนะคะก็จะมองเห็นเพื่อนบ้านนะคะ ที่ทำโครงการโคกหนองนาโมเดลใกล้ๆเราด้วยนะคะ นี่นะคะวิวเขาสวยงามจริงๆค่ะ ถ้ายืนอยู่ในแปลงที่ดินจะมองเห็นวิวเขาล้อมรอบเราเลยนะคะ ถ้าเป็น ช่วงเทศกาลนะคะ ที่มีการขึ้นเขาวงพระจันทร์นะคะ ตรงนี้ก็จะมองเห็น ภาพนะคะ เห็นภาพเห็นไฟนะคะ ประดับเรืองรองทั่วภูเขาเลยนะคะ ค่ะถ้าที่สนใจนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ นัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ ถนนนี้ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ เรามีรังวัดชัดเจนแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องรังวัดนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้ชมภาพมุมสูงต่อเลยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ